เย้ ครับสวัสดีมากนะครับผมคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่กับผมมาต้นคนเดิม เออกับเกม Monster Hunter Stories สอง อีกแล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมุ่งหน้าเข้าไปที่เอ่อที่ไหนวะ อ๋อปากหลุมปากหลุมโอเคนึกนึกก่อนนึกไม่ออกเบลอ สมองเบลอ โอเคโอ้โหมาไอ้ซอกนี่อีกแล้วน่ากลัวจริงๆ แอดแอดแอดโอ้ยแมลงเต็มเลย กูต้องวนกลับมาแถวนี้อีกแล้ว <laughs> part ที่แล้วนี่ถึงกับหลอนเลยทีเดียวนะไอ้บ้าเอ้ย แม่งหลงทาง ผมนี่ก็มาวิ่งวนแถวนี้อยู่ตั้งนานอ่ะ
นี่ขูมาลองใช้น้ำพุร้อนกันเถอะ
ผมลองใช้จนหมดแล้วเว้ย อันนี้น่าจะเป็นอันที่ถูกแล้วนะ โอเคมันมาทางใหม่จริงด้วยคือผมลองใช้จนแบบโอ้ ก็ว่าอยู่เอ๊ะทำไมกูวนอยู่กับที่วะ โอเค มันมีสองที่นะเดี๋ยวอันนี้เบอร์เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวขอไปดูอันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้หมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ดพุ่งไปไหน ฮ่าที่ใหม่อ๋อหมายเลขหกพุ่งไปไอ้ด้านอีกฝั่งนะฮะ โอเคอันนี้พุ่งกลับไปหมายเลขสี่ แสดงว่าเราน่าจะมาถูกทางแล้วแหละเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอืมมันจุกจุกหูแมลงเต็มเลยแล้วมันตัวสีขาวด้วยนะไอ้ก้อนตะขบพวกนี้พวกแมงสาบ แหมเนียนจ้ะ โอเค เรา เราฟุกมาทีเดียวเจอเลยนะ เออเออ จริงๆมันกระตุกอะไรวะโหลดผีปะเนี่ย เฮ้ย จริงๆมันไม่ได้ฟุกหรอกทุกอย่างมันอยู่ในการคำนวณของผมอะนะ <laughs> เออเอออะไรวะเนี่ยโอเค แสดงว่าจุดข้างหน้าเป็นบอสชัวร์มันมีจุดฮิวให้แบบนี้นะ เดี๋ยวกูจะลงกูจะลงแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวฮาวิเนียเตือนแล้วมีหลุมอยู่ข้างหน้านะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอเข้าไปฮิวก่อนแป๊บหนึ่งไม่รู้มันอีกไกลหรือเปล่านะ แหมขอเข้าไปฮิวแป๊บนะ ขอบคุณที่รักษาให้ฟรีผู้มาเยือนที่ดีต้องขโมยของต่อ ไปละ ขอบคุณที่ฮิวให้วันหลังจะมาเนรคุณใหม่ <laughs> อะไรวะ เออโอ้ แถวนี้แมลงเยอะมากเลยขอเก็บเห็ดก่อน Blue Mushroom เอ อืมทางขยึกขยักขยึกขยัก จินจินจินอก้าก็น่าจะคำรามนะ น่าจะมีอ้าว เอ๊ะ อ่าแล้วกูงงแมปแล้วกูมองลงมาทำไมเนื้อเออจริงๆผมอยากให้ ไอ้ไอ้พวกกระโดดหรือพวกวิ่งอะไรนี่มันกดได้เรื่อยๆเลยนะไม่ต้องรอกระโดดเป็นจุดๆอ่ะมันมันจะน่าจะอิสระกว่านี้นะ อย่างว่านี่ก็เกมเล็กๆกันนะเกมเล็กที่ราคาราคาไม่ค่อยเล็กเท่าไหร่เอาถึงแล้วจุดบอส โอเคมา แล้ววิ่งวิ่งโดดวิ่งฉีกวิ่งนำวิ่งไม่สนลูกใคร นำไปแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ยไอตัวอะไร สายตาจากเบื้องบน
อะไรเนี่ย
เฮ้ยใครอ่ะ อ่า <laughs> เลเกียน่า อือไอไก่ของเราเย้ บินไปแล้วกู
เลเกียน่าเหรอ
เฮ้ยดูเหมือนว่ามันจะอาบแสงเข้าไปแล้วนะเหมียว เราจะต้องทำอะไรสักอย่างนะครู
โอ้ มันต้องเปิดตัวด้วยการโฮกทุกตัวละมามา เฮ้ย มา คราวนี้น้องบลูเลยจะสำแดงเดชให้แกดู
ระวังด้วยนะ เลกีน่าน่ะมันสามารถทำให้เธอแข็งได้ ดังนั้นระวังให้ดี
เอออะไรแข็งนะ เนี่ย เออเลกิน่า น่าจะตีส่วนหัวก่อนนะหักเสาอากาศมันอาจจะช่วยได้ มาไปเลยน้องบลูยิงเขี้ยวประสานเขี้ยว <laughs> จริงๆตอนแรกผมกล่าวว่าจะเอาเลเกียน่านี่แหละนะมาเป็นน้องบลูอะแต่ว่า เออไหนๆจิโนก้ามันหาง่ายกว่านะเอาซิโนก้าไปก่อนแล้วกัน เลเกียน่าก็น่าสนใจนะแต่เลเกียน่ามันปั้นยากนะฮะในช่วงต้นเกมอ่ะคือ skill ธาตุน้ำแข็งมันมีน้อยมากๆเลย กว่าจะได้พวกตัวที่มันเป็นธาตุน้ำแข็งมันนานกว่าจะได้อ่ะ ก็เลยนะ เอ่อ ยังไม่โกรธเนาะโอเคยังไม่โกรธงั้นก็สแปมอันนี้ต่อไปเรื่อยๆหยออยากได้ยีนนั้นจังเลย ยีนอะไรนะฮาร์โมนีปะ ฮาร์โมนีหรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้นะ โขกแรงโขกไว มันจะทำให้เกรดเรา มันโกรธแล้วเดี๋ยวมันจะทำให้เกรดเราเอ่อเพิ่มขึ้นไวมากนะฮะมันก็จะขี่ได้รัวๆนะ เอ่อโกรธ โกรธโกรธโกรธ power เหรอวะ อาจจะ power ลองดู เอ่อถ้างั้นเดี๋ยวผมให้ให้น้องบลูชาร์จเกรดก่อนแล้วกันนะฮะ เอ่อไหนวะอันนี้ high voltage ให้น้องบลูชาร์จไฟให้ตัวเองก่อนแล้วเราก็ประสานกับไอ้เขี้ยวกุดเอาเขี้ยวกุดอะไรวะ อ๋ออ๋อไอ้ฟอสแฟงมันใช้อันนั้นแน่นอนเลยไอ้บักเฮียวกะมันใช้ท่าตีหมูนะ นี่ โอ้เป๊บไฟเต็มเปี่ยม มา อ๋อเนี่ยมันใช้ท่าหมู่จริงด้วยโถ่เอ้ยถ้าท่าหมู่มันจะประสานไม่ได้นะ โอ้เซ็งเลยเมื่อกี้ว่าวเลยเสียเลือดฟรีไปนิดหนึ่งไม่เป็นไรนะ โอเค เขามันหักแล้วนี่หว่า มันก็ตีตัวไปเรื่อยๆนะฮะ อืมไงตัวมันก็แพ้ดาบเหมือนกันประสานวิญญาณ ป๊าบอืมนี่ขนาดดาบเราแพ้ทางด้วยนะเนี่ย ไม่ใช่ดาบแพ้ทางมันนะแพ้ทางดาบเราเนี่ย แต่ก็พลังไม่ได้สูงอะไรเนาะก็ใช้ไปตามเวรตามกรรมมา เกตสู้พลังของน้องบลูไม่ได้หรอก มาขี่ได้โอ้โหอีกฝ่ายอีกตั้งครึ่งหลอดเราขี่ก่อนเลยแล้วกัน ให้น้องบลูได้มี cutscene กับเขาบ้าง เออไม่เล็งซะด้วยกะจะเก็บ stack ก่อนสักหน่อยไม่เป็นไรยิงไปเลยแล้วกันประสานวิญญาณโย่ จะเป็นไหนนะ บินวิ่งมาแต่ไกลวิ่งมาจากบ้าน ใช่ใช่อะไรเนาะยอ พันรักษาตูมตายโห โคตรเท่ ไงจินนี่มันก็เท่จริงๆอ่ะ เท่โคตรไม่ว่าร่างไหนก็เท่แต่เกลียดทันเดอร์ลอร์ด มายังอีกโอเคเราเก็บแตกไปเรื่อยๆก่อน เอ๊ะ มันจะฟีดเราวะ อึส อึสมันไม่น่าจะฟีดได้แล้วมั้งอึส ไอ้ ไอ้โอ้โห
เฮ้ย มันจะเริ่มโจมตีจากด้านบนแล้วเบียว
ด้านบนแบบนี้ เทคนิคแน่ๆ จินเราไม่มีท่าโจมตีสาย power นะฮะต้องเปลี่ยนตัวทิ้งก่อน แต่ คนเดียวไหวป่าวะ อยากเก็บผมอยากเก็บให้เอ่ออยากอยากเก็บเกียรติให้จินนะฮะ ยังไงก็ต้องเปลี่ยนตัวก่อนละวะไม่งั้นเดี๋ยวผมเจ็บหนักกูตายฮะกูโดนดอกเดียวแล้วตายขึ้นมางานหยาบนะ ออกมาหน่อไม้ลูก หน่อไม้ไม่ค่อยได้ออกโรงเลยช่วงนี้ เออเราต้องรีบใช้ให้คุ้มก่อนที่น้องจะกลายเป็นยีน <laughs> เมื่อกี้ว่าไงนะใครจะกลายเป็นยีนหรือเปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรลูกมาประสานวิญญาณกันดีกว่า ลางไม่ค่อยดีเหมือนกูเห็นอนาคตตัวเอง ไม่ <laughs> เป็นไรลูกไม่เป็นไรโอ้ เมื่อกี้หูฝาดลูกไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรทั้งนั้น <laughs> อึสนี่ อีกนิดเดียวเออปีกแตกล่วงล่วงลงมาชักเด่นชักงอน เออผมเอ๊ะ ไอหน่อไม้มันมีไหมวะ ไม่น่าจะมีนะ ถึงมีผมไม่ผมไม่เคยใช้ one hit เค โอ ติดบอสเลยสักครั้งเดียวนะฮะดังนั้นผมไม่ ไม่ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ไม่ ไม่สามารถให้ข้อมูลได้จริงๆอันนี้ว่าถ้า ชาร์จ one hit เค โอ ของเดียบลอสไอ้พวกตระกูลเดบอสโมโนบลอสทั้งหลายมันสามารถใช้กับบอสได้ไหมนะ แต่กับมอนทั่วไปอ่ะผมเคยใช้ติดนะถ้า one hit เค โอ อ่ะ คือแบบโอ้โหปกติก็พื้นเพเป็นคนดวงดีอยู่แล้วไงใช้ชาติหนึ่งติดทีหนึ่งมั้ง
เดี๋ยวนะ ดูเหมือนว่าแสงมันจะแข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่านะ และมันกำลังเพิ่มพลังให้ไลเกียน่างั้นเหรอ
ใช่เหรอ แต่ดูเหมือนกำลังจะตายเลยน้ำลายย้อยใช่เออว่ามันเพิ่มพลัง มาอ่ะ เนี่ย cutscene เฉย งอก ตุกรู เออลาเกียมันดูตัวใหญ่จังวะ ไอ้ เกี่ยวกาด
เป็นอะไรไปอ่ะเฮ้ยเพื่อน
โอ้โห โอ้โหควันดำมาจ้ะ รู้สึกไปแต่เฮ้ยกลางปีก โอ้ my god เออ ทำไร เออ อือหือ โอ้ปิ๊บปีกไฟ
นั่นมันปีกวินาศเหรอ ไม่นะ อีอื้อเบรก เดี๋ยวนะ ทำไมเหมือนมีกูห้ามอยู่คนเดียวเลยว่าไอสัตว์ที่เหลือไปไหนเนี่ย
โอ้ แล้วปล่อยน้องฉุดกระชากลากถูอยู่คนเดียว เอาบินไปแล้วโอ้โหจุลินทรีย์แม่งยืนมอง เฮ้ยบินไปแล้ว
มึงยืนมองทำเหี้ยอะไรเราไปแล้ว
แย่แล้วเอายืน ยืน
โอ้โหเขาด่าพ่อมึงแล้วนะรีบไปแล้ว
แล้วกูไปยังไงเอามอนไม่มี มอนบินกูไปหมดแล้ว งาซิโนก้าเขาบินไม่ได้ โอ้โห เนี่ยปีกมันโคตรเท่เลยอ่ะเอาจริงโอ้ย เหมือนไอ้นั้นน่ะเขาเรียกอะไรนะ ผีเสื้อหางมังกรนะที่มันเดี๋ยวแบบมีริ้วๆห้อยหลังไงนะโคตรเท่ ผมชอบร่างนี้มากเลยนะ เฮ้ย โชว์ไปกลางอากาศโอ้โหตัวคนละไซส์เลย ตัวคนละไซส์แต่พลังก็คนละเรื่องเหมือนกัน
ไม่นะ
เฮ้ย หลบแบบดิจิตอล
หมู่บ้านกู
ตูมโอ้โห เละ มินินิวเคลียร์ แย่ละ ความชิบหายสร้างได้ด้วยมือพวกกู
เคียวกะ
โอ้ โป๊ะโอ้โหโอเคยังโดนนึกว่ามันจะไม่โดนแล้วเมื่อกี้ ถ้าเกิดมันล็อกหลบขึ้นมานี่โอ้โหชิบหายกว่าเดิมเลยนะวิเนียเอ้ย
เงอ
เออโปเกมอนกู ไม่นะ เยอะ ทำใจดีๆลมๆเอาไว้ลูกท่องน้ำโมเออโอ้ย ไอ้กู ไอ้มันจะกินกูแล้ว น้ำโม อืม เฮ้ย superhero landing อืมไม่ ไป บอกชื่อของมึงมา อูตาตู อันนี้ก็มาเหรอ มัสโลก็มา อืม อ่า อีมิงมันออกไปแล้วใช่ไหม อีมิง อยากจะจับแต่กลัวของเข้าตัว เฮ้ยหมู่บ้านกู ไฟไหม้ นั่นเหรอพลังที่ว่าเท่านี้ก็ชัดแล้วล่ะ
มาฮงมาเฮอะไรฮะ
เละ บอกได้คำเดียวเละ อือ
เท่านี้ก็ไปจักแล้วถึงพลังของราธาตัวนี้ แล้วเจ้าจะทำยังไงกับมันล่ะ ลองคิดให้ดีๆ กูไปละ อืม กลับร่างเดิมทำไมไม่เท่เลย อย่ามายุ่งกับกู เสียดายมันเท่ มันเท่ เละ เออคือ เออเอาวิเดีย
そ、
คือคือว่าผู้ใหญ่บ้าน
村長さん。
เออช่วยไม่ได้นะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราค่อยช่วยกันสร้างมันขึ้นมาใหม่ ด้วยกันอีกครั้งนะ
ごめん、こんなことになって。
อาวิเดีย พวกเราขอโทษนะ
村には迷惑をかけないって約束したのに。
เออตั้งๆที่สัญญาเอาไว้ว่าจะไม่สร้างปัญหาแท้
ฉันเป็นคนพาพวกเธอมาที่นี่เอง
ここにいていいと言ったのは私。
ๆ
ฉันคิดว่าถ้าหากได้การช่วยเหลือจากพวกเธอ
あなたたちと一緒なら、ここで起きている奇妙な現象を解決できるんじゃないかって。
พวกเราจะสามารถนำชีวิตแบบปกติกลับมาคืนได้
そう思った。
อาวิเดีย
アユリア。この子の力ははっきりした。
ตอนนี้พลังของเด็กคนนี้ได้ตื่นขึ้นมาแล้ว เธอทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ
あなたには守れない。
ไงงั้นน่ะ
この子は伝説のレウスと同じ力を持っている。
เธอก็เห็นแล้วนี่ พลังของลาทารอสตัวนี้คือพลังในตำนาน
破滅をもたらすほどの力を。
มันอันตรายเกินไป
責任をあなたに負わせるわけにはいかないから。
เธอทำอะไรกับมันไม่ได้หรอก
แล้วอย่างนั้นจะให้ทำยังไงวะเหมียว
きっとレウスは閉じ込められて
จะให้ส่งมันไปที่หมู่บ้านรูท่องั้นเหรอ
外へ出してもらえなくなるぞ。
มันอาจจะโดนผู้ใหญ่บ้านจับกินอีกก็ได้นะ
แสงแห่งความพิโรธนั้นไม่ส่งผลต่อมอนสตี้ใช่ไหมล่ะ
ライダーのお供が強硬化しないのは、お互いの心が共鳴し合っているからかもしれない。
ฉันคิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะสายสัมพันธ์ของมอนสเตอร์กับไรเดอร์ก็ได้นะ
そうだとしたら、あなたのレウスが暴走したのは
แล้วทำไม ลาทารอสถึงได้สูญเสียการควบคุมล่ะ
なぜかしら。
ตื่นแล้วอ่ะลูก จะกินกูอีกไหมเนี่ย อีมิง
その子はあなたを必要としている。
เด็กคนนั้นน่ะ อยากให้เธออยู่เคียงข้างเขา
あなたはどう思う？
แล้วเธอล่ะ คนที่จะปกป้องลาทารอสได้น่ะ
レウスを守れるのはライダーであるあなたしかいないのよ。
มีแต่ไรเดอร์อย่างเธอเท่านั้น
พลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง ละท่า เออ อืมเอาละ ดูให้ดีครับคุณอิจิโจ
เป็นอะไรอยู่ดีๆก็เบี้ยว
か、わかったの。
ตัดสินใจได้แล้วสินะ
เฮ้ยเดี๋ยวสิจะไปไหนอะ
どこへ行くんだ？
แกรนไลน์ยังไงล่ะ
おじいさんのところよ。
ฮะ
もしかして
หมายความว่าไง
デジーの言ってた答えが分かったのか？
เดี๋ยวนะ
ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
งัวกันไปใหญ่แล้วเหมียว
เงอเลอะเทอะจริงๆเลย อะไรวะเนี่ย โอเค เอ่อ โอเคเดี๋ยวเจ็บจบไว้ที่นะโอ้โห รู เละ สุดยอดไปเลย เงอ พินาศพินาศสัตตโล เงอ โอเคดังนั้น เดี๋ยวผมตัด part เอาไว้เท่า เดี๋ยวตัด part เอาไว้ที่เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยววิ่งไป มันมีมันมันมีจุด warp นี่หว่าเดี๋ยว warp ไป save หน้าปู่เดเด้ก็ได้เดี๋ยวเดินเล่นแถวนี้แป๊บหนึ่งแล้วกันนะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีมากจ้า bye จุ๊บ เงอไม่มีทำทองให้กูเลย